สรุปว่ากรมตำรวจหรือว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติกันแน่ รู้ไหมครับว่าตำรวจเนี่ยเพิ่งจะมาใช้คำว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เอง วันนี้ผมจะพาย้อนไปดูประวัติศาสตร์ของตำรวจทั้ง 3 ยุคว่ามีอะไรบ้าง เรามาเริ่มกันที่ยุคแรกครับคือยุคก่อตั้ง อยู่ในสมัยรัชกาลที่ 4 ถึงรัชกาลที่ 5 ซึ่งยุคนี้เป็นการเริ่มก่อตั้งกองโปลิสขึ้นมาครั้งแรกนะครับ โดยมีกัปตัน S.J. เบิร์กเนี่ยเป็นผู้บัญชาการ และเวลาก็ล่วงไปจนถึงสมัยรัชกาลที่ 5 ซึ่งในช่วงเวลานี้จะมีการแยกกองโปลิสออกเป็น 2 แบบ อย่างแรกคือกองตระเวน และอย่างที่ 2 ก็คือตำรวจภูธร และที่สำคัญอีกอย่างก็คือโรงเรียนนายร้อยตำรวจเนี่ยก่อตั้งในยุคนี้ครับ มาต่อกับยุคที่2ครับคือยุคกรมตำรวจ อันนี้อยู่ในสมัยรัชกาลที่ 6จนถึงพศ 2541 นะครับ โดยที่ยุคนี้เป็นการรวมหน่วยครับ จากที่ตอนแรกแบ่งออกเป็นกองตระเวนกับตำรวจภูธรใช่ไหมครับ โดยในปีพศ 2458 มีการรวมกองตระเวนกับตำรวจภูธรเข้าด้วยกัน เปลี่ยนชื่อเป็นกรมตำรวจในเวลาต่อมาครับ ซึ่งผู้บัญชาการสูงสุดของกรมตำรวจนะครับก็คืออธิบดีกรมตำรวจ โดยสังกัดอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยนั่นเอง แล้วก็มาถึงยุคสุดท้ายครับคือยุคสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็คือตั้งแต่ปีพศ 2541 จนถึงปัจจุบันนั่นเอง ซึ่งยุคนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงตำรวจครั้งใหญ่เลยครับ โดยในวันที่ 17 ตุลา 2541 เนี่ย มีการยกฐานะจากกรมตำรวจกลายเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยเหตุผลที่เปลี่ยนนะครับก็เพื่อการบริหารงานที่มันอิสระขึ้น มีความคล่องตัวขึ้น โดยที่ตอนแรกสังกัดอยู่ในกระทรวงมหาดไทย และได้แยกออกมาเป็นขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรี และแน่นอนครับตำแหน่งสูงสุดก็ต้องเปลี่ยน จากตอนแรกเป็นอธิบดีกรมตำรวจ เปลี่ยนมาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั่นเอง สรุปนะครับ คนที่ยังคุ้นกับคำว่ากรมตำรวจแล้วก็อธิบดีกรมตำรวจเนี่ยในปัจจุบันไม่มีแล้วครับ โดยเปลี่ยนจากกรมตำรวจเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และจากผู้นำสูงสุดที่เคยเป็นอธิบดีกรมตำรวจ ในทุกวันนี้กลายเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วครับ